ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SOMDEJ NA SRIRACHA Channel นะคะ รายการที่จะมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ดิฉันวิภาวดีต่อวง ฝ่ายวิชาการและวิจัย รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันนี้ค่ะ เราต้องใช้มือหรือว่านิ้วมือของเราในการดำเนินกิจกรรม หรือว่ากิจวัตรประจำวันนะคะ ถ้าเกิดว่ามือของเราหรือว่านิ้วมือของเราเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมานะคะ หรือว่าเกิดแบบใช้งานไม่ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราคงจะลำบากมากเลยนะคะ วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากนายแพทย์นะคะ ณัฐวุฒิ ศาสตรวาหานะคะ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจุลศัลยกรรมกระดูกและข้อนะคะ ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับทางมือนะคะ หรือว่านิ้ว หรือว่าที่พบกันบ่อยๆ ใน การดูแลสุขภาพหรือว่าของนิ้วมือของเรานะคะ ก็คือโรคนิ้วล็อกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยแล้วก็รู้ว่าในความเสี่ยงของเรานะคะ ว่าใครเป็นความเสี่ยงในกลุ่มเสี่ยงบ้างนะคะ แล้วก็สาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนะคะ แล้วก็วิธีการรักษานะคะว่า โรคนิ้วล็อกเนี่ยค่ะ มันสามารถมีวิธีการป้องกันแล้วก็การรักษาได้อย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยากจะรบกวนสอบถามคุณหมอนะคะว่าในเรื่องของสาเหตุนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาการแล้วก็กลุ่มเสี่ยงของโรคนิ้วล็อกเนี่ยค่ะ มีวิธีการหรือว่าใครเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้าง แล้วก็สาเหตุนี้มาจากเรื่องอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ครับ ก่อนอื่นก็จะขอ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของนิ้วล็อกก่อนนะครับว่านิ้วล็อกเนี่ยคืออะไรนะครับ โรคนิ้วล็อกเนี่ยก็เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเส้นเอ็นที่ใช้ในการเหยียดหรืองอนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการ อักเสบของเอ็นที่ใช้ในการงอนิ้วเนื่องจากว่ามีการใช้งานมากๆเส้นเอ็นที่ใช้ในงอนิ้วเนี่ยปกติแล้วมันก็จะมีการเคลื่อนไหวผ่านปลอกเยื่อหุ้มเอ็นของเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นมีการใช้งานมากๆเนี่ยมีการเสียดสีเนี่ยมันก็จะมีการอักเสบระหว่างเส้นเอ็นแล้วก็ปลอกเยื่อหุ้มของมันนะครับเมื่อมีการขยับมากๆเนี่ยมีการอักเสบเกิดขึ้นก็จะมีการปวด
อืมค่ะ อ๋อ อืมค่ะ อืมค่ะ
บริเวณปลอกเยื่อหุ้มของมันที่ทำให้มีการปวดนี่ก็จะอยู่บริเวณโคนนิ้วด้านฝ่ามือนะครับ
อืม
มันก็จะมีอาการปวดบริเวณตำแหน่งนั้นนะครับนั้นคนไข้เนี่ยก็จะมีอาการปวดเจ็บบริเวณโคนนิ้วนะครับ อาการสาเหตุเนี่ยก็จะเกิดจากการที่คนไข้ได้มีอาการใช้งานซ้ำๆกิจกรรมที่ใช้ซ้ำๆบ่อยๆเช่นคนไข้ที่เป็นนักกีฬา
อืม
หรือทำงานต่างๆเช่น ตามโรงงานที่ต้องมีการใช้มือบ่อยๆใช้บริเวณ อุปกรณ์เครื่องจักรที่มีการขุดเจาะหรือว่าสว่านอะไรประเภทนี้นะครับ
อืมค่ะ
งานบ้านต่างๆนี่ที่ต้องใช้มือบ่อยๆแล้วก็หิ้วของหนักๆนี่ก็จะเป็นได้อันนี้เป็นกลุ่มที่1นะครับ
อืมค่ะ
กลุ่มที่2ก็เราพบใน คนที่เป็นเกิดตั้งแต่เด็กหรือว่าโรคแต่กำเนิดก็พบได้นะครับอันนี้นี่จะพบในคนอายุน้อยๆขวบ2ขวบซึ่งมักจะพบในหัวแม่นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างอันนี้เราจะพบในเด็กนะครับกลุ่มที่3ก็พบในโรคบางอย่างที่ทำให้เส้นเอ็นเนี่ยมีอาการอักเสบก็เช่นโรคเบาหวาน
อืม อืมค่ะ อืม
หรือว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้เอ็นเนี่ยอักเสบได้ง่ายนะครับกลุ่มที่4ก็คือคนที่อายุมากซึ่งจะทำให้เอ็นเนี่ยมีอาการ เสื่อมสภาพแล้วก็มีอาการอักเสบนะครับ
อืม
กลุ่มคนที่พบมากเนี่ยเราก็มักจะพบในวัยกลางคนเป็นต้นไปแล้วก็เพศหญิงก็มักจะพบได้มากกว่าเพศชายครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะพบได้บ่อยๆครับ
อืมค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุแล้วก็กลุ่มเสี่ยงนะคะที่เกิดจากว่าทำไมมันถึงเป็นนิ้วล็อกได้ก็เกิดจากการทำงานซ้ำๆของนิ้วมือนะคะแล้วก็
ครับ ใช่
อาจจะมาจากโรคของเราเองนั้นนะคะ
ครับต่อไปก็เป็นอาการนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
คืออาการของคนไข้เนี่ยที่จะมาหาเราเนี่ยเนื่องจากมันมีการอักเสบจากการเสียดสีระหว่างเอ็นกับปลอกหุ้มเอ็นนะครับคนไข้ก็จะมีอาการเริ่มต้นก็จะมีอาการระยะแรกคือปวดก่อน
อืม
บริเวณตำแหน่งที่มันเสียดสีก็คือโคนนิ้วนั้นๆที่เป็นนะครับจะเป็นที่นิ้วไหนก็ได้นะครับ หัวแม่มือชี้กลางนางก้อยบริเวณโคนนิ้ว
อ๋อทั้ง5 นิ้วได้เลย
ได้ครับที่ใช้งานมากๆนะครับก็จะบริเวณโคนนิ้วทางด้านฝ่ามือนะครับมาด้วยเริ่มด้วยการปวดก่อนนะครับบริเวณนั้นคนไข้ก็จะมีการปวดเวลาขยับนิ้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ในระยะแรกก็จะมีการปวดกดเจ็บนะครับถ้าเกิดระยะถัดไประยะที่2นี่ก็จะมีการสะดุดเวลาขยับคนไข้อาจจะได้ยินเสียงคลิกเวลาคนไข้ขยับนิ้วก็จะมีการสะดุดของบริเวณนิ้วนั้นเหยียดงอก็จะมีเสียงดังแล้วก็สะดุดนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ในระยะที่3เนี่ยก็จะมีอาการติดขัดต้องเอามืออีกข้างมาช่วยในการ
งอคลายอ๋อ
คลายมัน เวลางอก็เหยียดไม่ออกก็อาจจะต้องใช้มืออีกข้างในการเหยียดนิ้ว
อืม
หรือเหยียดแล้วก็งอไม่เข้า
อืมค่ะ
ก็ต้องมีการใช้มืออีกข้างช่วยในการงอลงมาอันนี้เป็นระยะที่3 ในระยะสุดท้ายก็คือเหยียดไม่ออกเลยถึงแม้ว่าจะใช้มืออีกข้างในการเหยียดแล้วก็ไม่ออกเป็นระยะสุดท้ายติดเลยเพราะว่า
อืม ติดเลยอย่างนี้โอ้
เอ็นเนี่ยเมื่ออักเสบมันจะบวมมาก
อืมค่ะ
พอบวมแล้วก็ปอกหุ้มเอ็นก็บวมเพราะนั้นเวลาเอ็นจะเคลื่อนผ่านปอกก็ไม่ไปแล้วอันนี้ก็คือติดเลย
อื ม
เพราะนั้นก็เป็นระยะสุดท้ายคือไม่ออกเลยอันนี้ก็เป็น4ระยะของโรคครับ
อื ม ของโรคของอาการที่มันจะเกิด
ใช่ครับนอกจากปวดบวมติดแล้วก็
ค่ะ
สะดุดแล้วก็ติดเลยครับ
อืมค่ะอย่างนี้เราจะมีวิธีการรักษายังไงได้บ้างคะคุณหมอ
ครับก็ตามระยะของโรคนะในเบื้องต้นที่มา เริ่มมีอาการปวดก่อนเนี่ย ที่แนะนำก็คือถ้าทำกิจกรรมที่ต้องใช้มือซ้ำๆนี่ก็ต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมนั้นก่อนเลยนะครับหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เราต้องใช้มือหิ้วของหรือกิจกรรมที่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ต้องมีการขยับสั่นสะเทือนอะไรพวกนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงก่อนมีการพักการใช้มือและต่อไปก็คืออาจจะต้องประคบนะฮะอาจจะประคบน้ำอุ่นก็ได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะแนะนำประคบเย็นก็ได้ถ้ามีการอักเสบมากๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบื้องต้นถ้าดีขึ้นก็จะทำให้เอ็นการอักเสบของเส้นเอ็นนี่ดีขึ้นแล้วก็อาการปวดก็จะหายไปนี่คือระยะแรกที่มีเฉพาะอาการปวดนะครับ
อืม อื ม อืมค่ะ
ถ้ามีอาการอักเสบเข้าสู่ระยะที่2มีการสะดุดและก็อาจจะใช้ยาช่วยนะครับยาที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นยาลดปวด ก็อาจจะเป็นพวกพาราเซตามอล
อืม
หรือยาที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เป็นการลดการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับก็อาจจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็อาการสะดุดก็อาจจะดีขึ้นได้นะครับคราวนี้ถ้าเป็นถึงระยะที่3ที่มีการสะดุดและมีการติดแล้วเนี่ยการที่พักแล้วก็การที่ใช้ยาอาจจะระยะแรกแล้วถ้าไม่ดีขึ้นเราก็อาจจะฉีดยาเข้าไปบริเวณที่มีการอักเสบนั้นเพื่อช่วยอีกทางหนึ่งในการลดการอักเสบ
อืม
ก็จะฉีดยาที่เป็นสเตียรอยด์เข้าไปบริเวณที่มีการอาการปวดนั้นซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยแพทย์เป็นผู้ช่วยในการฉีดแล้วล่ะนะครับอันนี้เป็นระยะที่3ของโรคนะครับถ้าระยะที่3ฉีดยาแล้วดีขึ้นแล้วกลับมาเป็นใหม่หรือว่าไม่ดีขึ้นระยะสุดท้ายที่มีการอักเสบไม่ทุเลาหรือติดแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัยการผ่าตัด
ค่ะ อืม
การผ่าตัดก็วิธีการก็คือเราผ่าตัดโดย ฉีดยาชาเข้าไปบริเวณนั้นแล้วก็ไปตัดปลอกหุ้มเอ็น
อื
เปิดเพื่อไม่ให้มันเสียดสีกับเส้นเอ็นอันนี้ก็เป็นการรักษาในกรณีที่เราทำทุกวิธีแล้วไม่หายหรือว่า
ม อ๋อ
รักษาแล้วกลับมาเป็นใหม่อันนี้ก็เป็นระยะสุดท้ายที่ต้องผ่าตัดครับ
อื ม อ๋อ มันอันนี้ก็คือว่าลักษณะของอาการเนี่ยค่ะเราจะสังเกตได้ว่าถ้าสมมติว่าเราดูแลสุขภาพแล้วมันผิดสังเกตเราควรมาพบแพทย์ได้เลยนะคะอาจจะไม่ต้องรอถึงระยะ2 3 4ในเรื่องของการที่เราจะต้องสุดท้ายแล้วเราจะต้องผ่าตัดเราอาจจะมาปรึกษาคุณหมอได้เลยว่าวิธีการหรือว่าเราจะควรจะหลีกเลี่ยงยังไงหรือว่าแนะนำในเรื่องของวิธีการรักษาเพื่อที่จะให้นิ้วมือเรากลับมาใช้งานได้ตามปกติอันนี้คุณหมอจะมีวิธีการ ป้องกันหรือว่าจะฝากอะไรถึงผู้ชมได้บ้างคะ
คือเนื่องจากอันนี้ก็เกิดจากการใช้มือ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานหนักๆทำงานซ้ำๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามีอาการปวดบริเวณโคนนิ้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้หรือว่าเรายังไม่เป็นเราก็ป้องกันได้ส่วนใหญ่
อืมค่ะ
โรคนี้เกิดจากการใช้มือผิดวิธีทำงานหนัก
อืม
แล้วก็ ทำงานที่มีการใช้มือซ้ำๆนะครับเป็นส่วนใหญ่คือโรคนี้เป็นโรคที่ เกิดจากหลายสาเหตุ บางทีเราก็ไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนบางคนเกิดตั้งแต่เด็กเป็นโรค
อืม
ตั้งแต่เกิดใช่ไหมฮะบางทีก็เป็นโรคที่เป็นเบาหวานเป็นรูมาตอยด์บางทีเกิดจากการใช้งานซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงได้
อืม
บางปัจจัยเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นปัจจัยไหนที่หลีกเลี่ยงได้เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้เช่นการใช้มือซ้ำๆหรือก็หิ้วของหนักๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเริ่มมีอาการแล้วก็หลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ
หรือเราใช้อุปกรณ์ช่วยถ้าเราจะต้อง ใช้มือทำงานหนักหรือหิ้วของหนักเราอาจจะอุปกรณ์ช่วยเช่นสวมถุงมือ
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะต้อง หิ้วของอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องมีฟองน้ำหรือ อะไรพวกนี้รองเพื่อให้
ถอยรถเข็น
ใช่แล้วเราก็จะเวลาเราหิ้วอะไรเนี่ยเพราะถ้าเรามีสำลีหรือว่าฟองน้ำรองเนี่ยเวลาเรากำอะไรเนี่ยมันก็จะช่วยลดผ่อนแรงที่เส้นเอ็นของเราอันนี้ก็จะช่วยในการ
อื มค่ะ
ลดแรงกระแทกที่เส้นเอ็น
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยในการป้องกันการเกิดโรคนะถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยในเบื้องต้นเราก็สามารถที่จะรักษาตัวเองได้
อืม
เช่นเราอาจจะหลีกเลี่ยงการพัก กิจกรรมนั้นๆการประคบก็จะช่วย ในการรักษาการทานยาแก้ปวดสเตียรอยด์การทานยาแก้ปวดพวกพาราเซตามอลก็จะช่วยในการรักษาเบื้องต้นได้ถ้าไม่ดีเราก็มาพบแพทย์ครับ
อืมค่ะ ควรมาพบแพทย์ ค่ะค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะจากคุณหมอนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของจุลศัลยกรรมแล้วก็กระดูกและข้อนะคะในเรื่องของที่เป็นโรคนิ้วล็อกนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะค่ะ หลังจากการจบกันวันนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมนะคะ สนใจที่จะ รับรู้เรื่องอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะสอบถามหรือว่าคอมเมนต์มาที่เพจด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ